รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่นพคะรู้สึกว่าช่วงหลังๆพี่นพกับหนูจะคุยกันถึงเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกันบ่อยมากเลยนะคะ
ใช่แล้วครับน้องบิวครับการที่พี่น็อปนะครับพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอยู่บ่อยครั้งเนี่ยก็เพราะว่าโลกของเราทุกวันนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอเลยครับสังเกตได้จากปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมแผ่นดินไหวอากาศที่ร้อนขึ้นเรื่อยๆและก็อีกมากมายหลายเรื่องที่เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้แหละครับด้วยเหตุนี้ไงครับน้องบิวพี่น็อปถึงได้นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหยิบขึ้นมาพูดบ่อยครั้งเพราะพี่น็อปอยากให้น้องบิวที่เป็นเหมือนตัวแทนคนรุ่นใหม่รวมไปถึงคนไทยทั้งประเทศได้ตระหนักและให้ความสำคัญกลับมาดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเราให้กลับมาดีเหมือนเดิมไงครับ
ด้วยเหตุนี้ใช่ไหมคะพี่นพที่ทำให้ทุกวันที่ ห้า มิถุนายนของทุกปีเนี่ยถูกกำหนดให้เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกเพื่อให้ผู้คนหันมาสนใจแล้วก็แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้น
ถูกต้องแล้วครับน้องบิวครับเพราะว่าทุกวันที่ห้ามิถุนายนของทุกๆปีนะครับถือได้ว่าเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกครับและเมื่อวันที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่ผ่านมาไม่กี่วันเนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นวันครบรอบสี่สิบปีของการสถาปนาวันสิ่งแวดล้อมโลกอีกด้วยครับ
ได้ฟังพี่นพบอกแบบนี้หนูชักอยากจะทราบประวัติความเป็นมาของวันสิ่งแวดล้อมโลกจังเลยค่ะว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไงพี่นพช่วยเล่าให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับน้องบิวครับถ้าจะพูดถึงจุดเริ่มต้นของวันสิ่งแวดล้อมโลกนะครับหรือ World Environment Day นะครับก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ห้าถึงสิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับเมื่อครั้งนั้นเนี่ยองค์การสหประชาชาติร่วมกับรัฐบาลของประเทศสวีเดนได้จัดให้มีการประชุมที่เรียกว่าการประชุมสหประชาชาติเรื่องสิ่งแวดล้อมของมนุษย์ขึ้นจัดขึ้นที่กรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนครับซึ่งในการประชุมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมพิจารณาหามาตรการในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆที่แต่ละประเทศสมาชิกกำลังประสบอยู่อย่างเร่งด่วนซึ่งประเด็นสำคัญสำคัญในการหารือก็คือ ทุกๆประเทศสมาชิกต่างต้องสรรหาวิธีการดูแลแก้ไขปัญหา และให้ความตื่นตัวเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ทางด้านของสิ่งแวดล้อมของทุกภูมิภาคทั่วโลกอย่างจริงจังครับน้องบิว ซึ่งการประชุมในครั้งนั้นมีผู้เข้าร่วมการประชุมเนี่ยมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนจาก หนึ่งร้อยสิบสาม ประเทศทั่วโลก รวมไปถึงผู้สังเกตการณ์อีกกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนครับ ซึ่งผลการประชุมในครั้งนั้นก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะครับน้องบิว เพราะเป็นครั้งแรกที่ประเทศต่างๆทั่วโลกได้หันหน้าเข้าหากันเพื่อร่วมแก้วิกฤตการณ์ปัญหาทางด้านของสิ่งแวดล้อมที่กำลังเกิดขึ้น ดังนั้นเพื่อเป็นการระลึกถึงจุดเริ่มต้นของการร่วมมือระหว่างชาติต่างๆทั่วโลกนะครับ พวกเขาจึงได้มีการกำหนดให้วันแรกของการประชุม ก็คือวันที่ ห้า มิถุนายน เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก พร้อมทั้งได้จัดตั้งโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ หรือมีชื่อเรียกย่อๆว่า ยูเนป ยูเนป เนี่ยมาจากคำว่า United Nations Environment Program โดยมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่กรุงไนโรบี ในประเทศเคนยาครับ ผลการประชุมในครั้งนั้นทำให้รัฐบาลของประเทศต่างๆ ได้รับข้อตกลงจากการประชุม แล้วก็นำมาดำเนินการจัดตั้งหน่วยงานทางด้านของสิ่งแวดล้อมขึ้นในประเทศของตนเองไงครับ แล้วน้องบิวรู้หรือเปล่าครับว่าทุกวันที่ ห้า มิถุนายนของทุกๆปี เขาจะมีหัวข้อในการรณรงค์ในเรื่องของการที่ให้คนเราเนี่ยมาดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยแตกต่างกันไปในแต่ละปี หรือถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยก็เรียกได้ว่าก็คือคำขวัญนั่นเองครับ อย่างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า น้องบิวพอที่จะรู้ไหมครับว่าคำขวัญหรือว่าหัวข้อที่เขารณรงค์กันเนี่ยคืออะไร
ทราบค่ะพี่น็อปหัวข้อการรณรงค์วันสิ่งแวดล้อมโลกปีนี้ที่เป็นภาษาอังกฤษก็คือ Green Economy Does it Include You ส่วนภาษาไทยก็คือ คุณคือพลังสร้างสรรค์เศรษฐกิจเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ พี่นพคะจุดเริ่มต้นของสิ่งแวดล้อมโลกเนี่ยเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า แล้วสำหรับประเทศไทยล่ะคะ มีหน่วยงานที่ทำงานเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่คะ
เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะครับน้องบิวครับ เพราะว่ามีหลายๆท่านก็อยากจะทราบว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยมีหน่วยงานไหนบ้างที่ดูแลทางด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยตรงเลย แล้ววันนี้พี่นพก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับที่จะมาให้ความรู้กับพวกเรานะครับ นั่นก็คือท่านเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านศักดานพสิทธิ์ท่านจะมาอธิบายที่มาที่ไปว่าเป็นอย่างไรครับ
เรื่องของสิ่งแวดล้อมในประเทศไทยนี่นะครับ เป็นผลสืบเนื่องมาเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้ตาพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาสภาพสิ่งแวดล้อม พศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ขึ้น ซึ่งได้ก่อตั้งครั้งแรกเป็นสำนักงานคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด และอันนี้แหละเป็นจุดเริ่มสำคัญของการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมในประเทศไทย ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของสำนักงานคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติออกเป็น สาม หน่วยงาน จะมีกรมควบคุมมลพิษ กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม และก็มีสำนักนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อม กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม
น้องบิวคงจะแปลกใจใช่ไหมครับ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หน่วยงานที่ดูแลทางด้านของสิ่งแวดล้อม สาม หน่วยงาน ขึ้นตรงกับกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม แต่มาในปัจจุบันนี้หน่วยงานที่ดูแลทางด้านสิ่งแวดล้อมโดยตรงเลยก็คือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ
นั่นสิคะพี่น็อปหนูก็เข้าใจว่าปัจจุบันหน่วยงานที่ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมก็คือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วกระทรวงนี้ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อไหร่คะ
น้องบิวครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยหน่วยงานที่ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมแต่เดิมทั้ง สาม หน่วยงานนะครับน้องบิวที่เคยขึ้นตรงกับกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมนั้นก็ได้ถูกโอนอำนาจหน้าที่ให้มาขึ้นตรงกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันครับ
สำหรับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเมื่อ ได้ มามีบทบาทเป็นกระทรวงแล้วเนี่ยนะฮะที่มีหน้าที่ในการ ดูแลบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็ได้ ให้ความสำคัญตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด แล้วก็ หยิบเอาพระราชบัญญัติ หนึ่ง นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งเรียกว่าพระราชบัญญัติส่งเสริมรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม นะครับกับการมีส่วนร่วมของประชาชน มาใช้ เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อม นะครับเราก็พัฒนาใช้มาจนถึงทุกวันนี้ ในพระราชบัญญัตินี้เนี่ยก็เพื่อจะส่งเสริมการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนของคนในท้องที่ในท้องถิ่นนั้นในการบริหารจัดการทรัพยากรของเขา และก็ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม ประการสำคัญนะครับ เป็นเรื่องของการรองรับสถานภาพ ของพี่น้องประชาชนที่ รักษาและก็คุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหรือองค์กรภาคเอกชนซึ่งเรียกว่าเป็นการรองรับ พี่น้องประชาชนภาค เอ็น จี โอ เลย ที่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นต่างแล้วก็แสดงความคิดเห็นร่วมได้ ซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขเนี่ยก็เปิดโอกาส นะครับในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ให้พี่น้องได้แสดงความคิดเห็นตามรัฐธรรมนูญตามกรอบของกฎหมายตามพระราชบัญญัตินี้ เนื่องจากเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่อง ของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ฉะนั้นในแนวคิดการบริหารจัดการ การดูแลการรักษาการใช้ประโยชน์ในเรื่องทรัพยากรแล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ เราจึงให้ความสำคัญ ทุกภาคส่วน สำหรับที่เป็นรูปธรรมเนี่ย ในส่วนของการมีส่วนร่วมเนี่ย ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ ให้ความสำคัญจนถึงขนาดออกเป็นประกาศของกระทรวง นะครับก็เรียกว่าเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน หรือที่เรียกชื่อย่อว่าทสม เราเริ่มมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อีก เครือข่ายหนึ่งที่เราส่งเสริมการมีส่วนร่วม เราก็สร้างเครือข่ายเฝ้าระวังแจ้งเตือนธรณีพิบัติภัยอีกเครือข่ายหนึ่งก็เป็นเครือข่าย ราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าหรือที่เรียกกันว่ารสทป อันนี้เนี่ยที่จะเห็นกันชัดเจนก็เป็นการดูแลรักษาป่าโดยตรง นี่เป็นบทบาทของ อาสาสมัครหรือพี่น้องประชาชนที่จะเข้าร่วม ในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
น้องบิวครับถ้าเราพูดถึงในเรื่องของการที่ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วพี่น็อปต้องถามน้องบิวเลยนะครับในฐานะที่น้องบิวเดินทางไปต่างประเทศกับคุณพ่อหลายต่อหลายครั้งเลยทีเดียวน้องบิวรู้สึกประทับใจหรือว่ารู้สึกว่าชอบประเทศไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าในเรื่องการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมครับ
ก็มีบ้างนะคะพี่น็อปอย่างที่เมืองเซนไดประเทศญี่ปุ่น หนูได้เดินทางไปกับคุณพ่อน้องมุกแล้วก็น้องมายไปที่วัดแห่งหนึ่งค่ะ พอเข้าไปในบริเวณวัดหนูรู้สึกได้เลยค่ะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขารักแล้วก็ ดูแลต้นไม้ดีมากๆ เพราะว่าต้นไม้ในวัดแต่ละต้นเนี่ยนะคะ จะสูงใหญ่ให้ความร่มรื่นมากๆ แล้วมีอยู่สิ่งหนึ่งนะคะพี่น็อปที่หนูรู้สึกแปลกใจ ก็คือหนูเห็นว่าที่ลำต้นของต้นไม้เนี่ยนะคะ เขาจะเอาฟางแผ่นใหญ่ๆมาพันไว้ที่ลำต้น หนูก็สงสัยว่าเอ๊ะเอามาพันไว้เพื่ออะไร สุดท้ายได้คำตอบก็คือว่าที่เขาเอาฟางมาพันไว้เนี่ยก็เพราะว่าเอาไว้ให้พวกแมลงอาศัยอยู่ตอนหน้าหนาว เพื่อที่จะได้รับความอบอุ่นค่ะ
ที่เขาทำไว้อย่างเนี้ยเพราะว่าในฤดูหนาวเนี่ย ไออากาศข้างนอกก็จะหนาวมาก แต่ว่าในต้นไม้เนี่ยจะอุ่น ดังนั้นเนี่ยพวกบรรดาแมลงต่างๆเนี่ย ก็พยายามที่จะเข้าไปอยู่ในต้นไม้ เพื่อจะอาศัยความอุ่นแบบของต้นไม้ ถ้าแมลงเข้าไปข้างในต้นไม้มากๆเนี่ยต้นไม้ก็จะตาย ดังนั้นเนี่ยพระท่านก็นำฟางเนี่ยมารัดไว้รอบต้นไม้ คือแมลงเนี่ยพอแทนที่จะเข้าไปในเปลือกต้นไม้เนี่ยเพื่อจะอาศัยเข้าไปข้างในเนี่ยก็มาอาศัยอยู่รอบๆฟางเนี่ยแต่ว่าอยู่ด้านใน ก็ยังพอได้รับความอบอุ่นแมลงก็ไม่เข้าไปในต้นไม้ต้นไม้ก็ไม่ตาย
และก็ยังมีอีกหนึ่งประเทศนะครับน้องบิวที่คุณพ่อของเราเนี่ยเดินทางไปมา แล้วก็รู้สึกประทับใจ และก็ชอบแนวความคิดในเรื่องการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมของประเทศนี้เป็นอย่างมากเลยนั่นก็คือที่เมืองเซอร์แมทประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองครับ เมืองเซอร์แมทนะครับน้องบิวถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีความสำคัญของประเทศสวิตเซอร์แลนด์มากเลยทีเดียวครับนอกจากจะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วที่เมืองแห่งนี้ยังมีความพิเศษก็คือพวกเขาจะใช้รถยนต์ที่ใช้เฉพาะพลังงานไฟฟ้าวิ่งเข้ามาเท่านั้นครับเรียกได้ว่ารถยนต์ที่มีมลภาวะเป็นพิษหมดสิทธิ์ที่จะเข้ามาวิ่งในเมืองนี้อย่างแน่นอนครับก็ถือได้ว่าเป็นแนวความคิดในการรักษาสิ่งแวดล้อมที่น่าจะเอาไปเป็นแบบอย่างเลยทีเดียวครับ
ที่เมืองเซอร์เมสเนี่ยนะครับคุณมงคลสังเกตนะฮะเขาจะไม่อนุญาตให้มีรถวิ่งเลยนะ
ถูกต้องครับ
เพราะรถเนี่ยนะครับมันจะก่อให้เกิดมลภาวะ
ครับ
แล้วก็ทำให้มีคาร์บอนมอนอกไซด์ออกมา
ฮะ
แล้วเขาใช้เฉพาะรถถ้าเป็นรถนะ
ฮะ
จะเป็นรถไฟฟ้าเท่านั้น
ไฟฟ้าอย่างเดียวครับ
นะรถไฟฟ้าอย่างเดียว
ฮะ ครับ
ซึ่งไม่มีมลภาวะนี่ผมเป็นเรื่องที่น่าชมเชยมากครับ
และเป็นเมืองเดียวในสวิตเซอร์แลนด์ด้วยครับ
เลยฮะ
ที่ห้ามนำรถเข้ามา
ก็มีอีกหนึ่งประเทศนะครับน้องบิวถ้าไม่พูดถึงเนี่ยไม่ได้เลยเพราะว่าคุณพ่อเล่าพี่น้องฟังว่าตอนที่คุณพ่อเดินทางไปที่ประเทศนี้คุณพ่อก็รู้สึกประทับใจเช่นเดียวกันก็คือประเทศมอลตานั่นเองครับ น้องบิวก็พอจะทราบนะครับว่าประเทศมอลตานั้นเป็นประเทศที่เป็นเกาะอยู่กลางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทำให้ประเทศมอลตานี้มีจุดเด่นอยู่ตรงที่ทะเลครับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาประเทศนี้นอกจากจะมาดูความงดงามของบ้านเรือนที่เป็นเอกลักษณ์แล้วเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือทะเลครับใครไปใครมาก็แวะเวียนมาเล่นน้ำที่นี่มาดำน้ำดูความงดงามของท้องทะเลกันทำให้ชายหาดและบริเวณที่เล่นน้ำในประเทศนี้เต็มไปด้วยผู้คนมากมายครับซึ่งน้องบิวเองก็ทราบนะครับว่าที่ไหนมีผู้คนมากมายที่นั่นย่อมจะเกิดปัญหาทางด้านของสิ่งแวดล้อมตามมาครับพี่น็อปยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับน้องบิวก็คือเรื่องของขยะครับแต่ที่นี่กลับไม่เกิดขึ้นครับเพราะว่าประชาชนของที่นี่รวมไปถึงภาครัฐภาคเอกชนพวกเขาช่วยกันดูแลรักษาทะเลและก็ชายหาดของพวกเขาเป็นอย่างดีครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องบิวครับวันนี้เราได้ทราบนะครับข้อมูลที่มาที่ไปของวันสิ่งแวดล้อมโลกนะครับว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรและก็รวมไปถึงนะครับได้ทราบอีกด้วยนะครับว่าหน่วยงานไหนในประเทศไทยของเราที่ดูแลทางด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและก็รวมไปถึงนะครับการร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนในการรักษาสิ่งแวดล้อมทั้งในประเทศไทยของเราเองและก็หลายๆประเทศทั่วโลกอีกด้วยครับ
ดีมากเลยค่ะพี่น็อปได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ทราบถึงแนวทางและความคิดของการดูแลและรักษาสิ่งแวดล้อมของประเทศต่างๆค่ะ
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับน้องบิวครับไม่ว่าบ้านเมืองไหนก็ตามมีกฎระเบียบมีข้อบังคับมีข้อห้ามที่เข้มงวดแค่ไหนถ้าคนในชาตินั้นนะครับไม่มีการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมหรือว่าเพิกเฉยกับสิ่งแวดล้อมนะครับแต่ในทางกลับกันกลับมาทำลายสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในประเทศของตัวเองนะครับก็จะทำให้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในประเทศนั้นๆเสื่อมโทรมลงทุกๆวันนั่นเองครับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับน้องบิวครับนั่นคือในเรื่องการปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนและก็ผู้คนในประเทศของตัวเองให้มีการรู้จักรักนะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรู้จักการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าก็จะทำให้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอยู่คู่กับประเทศนั้นไปอย่างยาวนานเลยทีเดียวและที่สำคัญนะครับก็ยังทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้นครับ